มีอยู่3แผ่นเหมือนกันเนี่ย มันแปะไม่ค่อยอยู่เนาะเอาสะบัดให้เต็มที่นะเสื้อหลุดง่ายนี่จะบอกพี่หรือบอกเขาหรือยังไงอ๋อโอเค20วินาทีนะครับมาเร็วชื่ออะไรนะ แนตตี้
นัตตี้นัตตี้
แนตตี้มากดไลค์พี่ๆบ้างนะโอเคอ่ะถ้าพร้อมแล้ว1 2ไป เอ้ยมาเร็วมาเร็วเกมหยุดแล้วเกมหยุดแล้วโอ้ยมาเร็วมันไม่ได้ใส่ใจเลยนะ
ขอบคุณครับ
คุณสะบัดได้แรงมากคุณสะบัดไม่เหลือเลยสักใบ เฮ้ย เราเสียเปรียบนะเรามีแว่นมีอะไรมันติดอยู่ที่แว่นนะเดี๋ยวช่วยไม่ได้ช่วยไม่ได้นะครับทีมนี้นำไปก่อนนะครับผม มาที่คู่ของเบนมั่ง เบนมาเลยนะครับ
โอ้
ครับผมตรงเท้าพี่ไม่นับแล้วกัน
ใช่ทีแรกครับไม่ได้เกี่ยวกับรองเท้าเลยครับคือเดินไปเดินมาแล้วมันเป็นอย่างนี้เนี่ย
เพื่อนไอ้ที่ติดอยู่ที่รองเท้าเราจะนับเขาไหม โอ้ถ้านับเจ๊ไม่ต้องนับเลยลองดูรองเท้าเจ๊ก่อน นะ อ่ะเป็น อ่ะ ไอ้บอสเราเยอะสุดเลยเนี่ยเราเยอะสุดเลยอ่ะแนะนำตัวก่อนชื่ออะไรครับ
ชื่อบอลครับ
บอลนะครับบอลมีเทคนิคการสะบัดอะไรยังไงบ้างไหมวันนี้
เต้นอย่างเดียว
เต้นอย่างเดียวนะครับบอลทำไงก็แล้วแต่ให้คิดได้ว่าทั้งหมดมีค่าใช้จ่ายนะครับแต่บอลทำเวที บอลต้องดูแลเวทีของเรานะครับเอาถ้าพร้อมแล้ว20วินาทีทีมเบน 2 1โทษนะครับโทษนะครับ ไม่รู้เหรอว่าเราเหลืออีกใบอ่ะ ไอ้ โอ้ย ไอ้แล้วเนี่ยไม่บอกเขาเลยเหรอว่าไม่อยู่ที่หลัง
บอก
อ่ะมาดูที่เบนก่อนเบนหันหลังหน่อยมีเหลือทั้งใบไหมไม่มีเลยนะครับส่วนเรานะครับด้านหลังนะครับเหลือ2ใบ เมื่อกี้เนี่ยผมไม่ได้คิดเองนะทีมงานมาบอกนี่คือเกมวัดดวงเราจะนับที่อยู่บนตัวและอยู่ที่เท้าด้วยหยุดหยุดเลยหยุดเลยห้ามไอ้ บอสหยุดหยุดอ้าวโหนับเท้ายังไงวะเนี่ยเยอะชิบเป่งเลย อ่ะ ใครเยอะสุดดูที่เท้าอย่างเดียวไปเลยฮะ อ๋อเอ้าผมชนะมา ผมไม่ได้เล่นผมไม่ได้เล่นไม่ต้องนับบนตัวเลยเราจะดูที่เท้าอย่างเดียวนะครับ สำหรับเท้าของเบนซ์นะครับอ่ะลองเดินมาข้างๆหน่อยให้คนดูหน่อยนะครับด้านข้างเนี่ย ใช้ได้เหมือนกันนะ พอใช้ได้พอใช้ได้มีประมาณ 4-5 ใบด้านขวาซ้ายไม่มีเลยซ้ายมีใบเดียวนะครับโอเค ส่วนเรา โหเราเยอะมากอะ เยอะมากอ่ะพี่จะก้มลงไปนับนะอย่าทับพี่นะ1 2 3 3 4 5 6 7 8 9 10อ๋อไม่10ตรงนี้10บวกอีก3 10อ๋อ11อ่ะ11เหรอ เอาเยอะอีกเยอะดีนะโอเคได้ไปทั้งหมด14ครับผมเอาไปด้านนี้ไปด้านนี้เชิญเลยครับมาเร็วเชิญไปเนี่ยเฮ้ยมาเร็วระหว่างมาเร็วเดินอย่างนี้แหละไม่ยอมเหยียบอะไรบ้างมาเร็วโหเฮ้ยคู่นี้ไม่เหลือทั้งใบอ่ะ
ครับ
ไม่มีเลยเหรอ
ไม่มีเลยครับ
โอ้โหไม่น่าเชื่อไปดึงออกตอนไหนครับ
ไม่ใช่
<laughs> ไม่มีโอเคไม่เหลือเลยสักใบ
ครับ
แล้วมาโอ้โห โบ๊ทครับ โบ๊ทจะไปกลับไปใช้ที่บ้านเหรอครับ โบ๊ทเอามาเยอะขนาดนี้นะครับ ผมขอลองดูคร่าวๆนะครับ จริงๆไม่ต้องนับแล้วแหละครับโบ๊ทครับมันอยู่แล้วคือเยอะให้ชนะไหมเยอะชนะหรือน้อยชนะ เอาเยอะ เยอะชนะก็ไม่ต้องนับแล้วเอาโบ๊ทชนะไปใช้ โบ๊ทที่หนึ่ง เบนที่สอง และแน่นอนนะครับมาริวว่าไงมาริว
พี่ครับ ผมรู้สึกเสียหน้าไงก็ไม่รู้อะครับผม ที่เมื่อกี้เต้นไปไม่มีความหมายเลยเลยใช่ไหมครับผม
เกมมันพลิกแพลงอยู่ตลอดเวลา
โอเคครับผม
เอาละครับเดี๋ยวเราให้นะครับหัวหน้าทีมนะครับมอบของรางวัลให้กับลูกทีมเองเลยดีกว่านะครับอ้าวเชิญเลยนะครับเอาถ่ายเพื่อนถ่ายเพื่อนด้วยถ่ายเพื่อนด้วย
ครับ
นะครับถ่ายพร้อมกันเลยนะครับ เรายิ้มไปที่ไหนอ่ะ อ๋อเอาใครจะถ่ายยกมือด้วยนี่กล้องนี้เลยตากล้องเราตากล้องหลักก่อนตากล้องหลักก่อนนะครับยิ้มนะครับ นะครับ